สวัสดีครับ ไม่ได้ลงมา 2-3 วันเนาะ วันนี้ว่างนะครับผมพอดีติดงานด่วน เดี๋ยวมาลงให้นะครับ มาลงให้พร้อมตัวฟันเนาะ ฮานอยกับลาวนะครับ ฮานอยกับลาว วันนี้มีลาวพัฒนา ฮานอยก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้เข้าไปนะครับ เมื่อวานนี้วันพุธเข้า89 93นะครับ8993นะครับในเพจเนาะใครที่กดติดตามเพจเมื่อวานนี้ก็รวยด้วยนะไปกดติดตามเพจนะครับผมเพจอ.ไพร เลขเด็ดนะ8กค3นอยนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะลงให้วิ่งรูด5กับ2นะครับวันนี้5กับ2นะครับก็จะมี04เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรียงเลขนะครับ08 18 19 52 54 74 82นะครับ เลขตัวฟันรู้3หน่อยนะครับ3หน่อย ตัวฟันของเราวันนี้นะครับ3ชุดนะครับทุกท่านนะ3ชุด 3 ตัว 3 ตัว 326 602นะครับ ระวัง02ด้วยนะครับ702 752นะครับ นี่จะเป็นฮานอยนะครับฮานอย ลาวพัฒนา นะ ลาวพัฒนา ยังไม่ได้ตัดเลขนะเดี๋ยวลงให้หมดนะครับทุกท่านนะ ลาวพัฒนาเดี๋ยวจะลงให้หมดนะ ลงให้หมดเดี๋ยวก็จะฟัน ให้4ชุดนะครับ ฟันให้4ชุด ลาวพัฒนา วิ่งรูด6กับ2นะครับ6 2นะครับ เรียงเลขให้นะครับ ก็จะเป็น6 7นะครับเรียงเลขให้ก่อนนะ6 8มีอยู่ด้วยกัน10ชุด เดี๋ยวจะฟันให้นะครับเหมือนเดิม6 9 6 0ครับลาวพัฒนานะครับ ติดไว้5 บาท10 บาทนะครับ79 70 89นะครับ แล้วก็80 90ตัวฟันของเราก็จะมี68 69 60นะครับ ก็79นะ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ลงให้แบบนี้แล้วกันนะระวังเบิ้ล6677นะครับ นะเบิ้ลนะ6677 529นะครับ698 596 268นะครับผม นี่นะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะของวันนี้นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ฮานอยนะครับมันจะเป็นเลข ที่วางในเพจก็จะเป็นกระดานพารวยนะที่ชุดนี้นะครับ จะมีบางวันก็10ชุดบางวันก็9บางวันก็8นะครับทุกท่านนะถ้าเลขมันชนก็8นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอให้เข้าทั้งสองหวยนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ